Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300รักใครเชียร์ใครโหวตกันสดๆได้เลย
เขียนติดฟ้า ว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ
น้องร้องเพลงนี้ผาดโผนได้ดีกว่า original เขาอีก
โอ้นั่นเลยขนลุกเลยเจ๋งว่าฟ้า
บอกได้เดียวนี่คือเพชรที่พร้อมจะได้รับการเจียระไน
ได้ฟังกรรมการพูดถึงคราวก่อนๆที่เธอผ่านพ้นมานะครับเจ๋งมากขนลุกเดี๋ยววันนี้จะได้ขนลุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราจะมาคุยกับฝั่งอ่างทองก่อนนะครับใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับคุยกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับ คุณเตือนใจทรงไตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงวินาทีนี้มั่นใจไหมครับว่าเราจะได้1 ล้านไปทำพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งครับ
ครับชาวจังหวัดอ่างทองทุกคนนะครับมั่นใจนะครับเพราะเรายังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเราจะไปทำพิพิธภัณฑ์ลูกทุ่งไทยนะฮะโดยเจตนารมณ์ของท่านดร.ชัยสุวพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยเป็นแรงใจให้พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองทุกคนนะครับช่วย
พิมพ์
2ส่งไปที่ 4777666 ครับ
นะฮะ
เอาขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่สนับสนุนน้องฟ้าครับ
โอเคครับ
ครับโอเค
น้องฟ้าเคยทำคะแนนสูงสุดเป็นประวัติการของฤดูกาลนี้
ใช่
เท่าไหร่ครับ
999 คะแนน
ตกไปแต้มเดียวเกือบเต็มร้อย
คนนั้นคือสมจิตจงจอหอนะครับตัดไปหนึ่งแต้ม
ไม่ครบเหรอฮะ
นะครับเนื่องจากว่าหลบท่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้กดดันไหมทุกทีได้ร้องทีหลังวันนี้ร้องก่อน
ไม่กดดัน
ไม่กดดันนะครับแต่บอกหนาวมากยิ่งดึกยิ่งหนาวนะฮะ
ยิ่งหนาวหนาวเพราะตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้น
ปกติเธอคุมอาการคุมอารมณ์ดีมากเลยนะฮะ
วันนี้เอาเพลงอะไรมาร้องครับ
เพลงเขียนรักด้วยลอลิงค่ะ
เขียนรักด้วย
เขียนรักด้วยลอก็กลายเป็นรัก
ความรักก็เป็นรักขโมยซะว่าอย่างนั้น
เป็นความรักที่ไม่จริงใจ
จากวันแรกที่เราเจอกันจนวันนี้ยังไม่โกนหนวด
บ้าใครเขาจะไปโกนผู้หญิงมันแข็งออกมา
อ๋อเหรออ๋อ เลือกเพลงนี้มาของคุณเลยฮะ
ใครคะ
คุณแคทริยามารสีค่ะ
ออกเศร้าอีกสิเพลงนี้
เศร้าไหมอันนี้อารมณ์ไหนครับเศร้านะ
เศร้าค่ะ
น้องคนนี้เขามีทั้งแบบเพลงตัดพ้อต่อว่าแช่ง
แช่งสาบแช่ง
ผ่านได้ทุกอารมณ์อ่ะ ทำคะแนนได้ดีเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงถ้าท่านผู้ชมชอบก็พิมพ์2มา
อันนี้ออกแนวไหนออกแนวไหนอันนี้บอกเกินๆได้ไหมพี่ไม่เคยฟังเพลงนี้
ก็เป็นเพลงผิดหวังจากผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ พูดนิดๆว่าเราศาสตร์ให้ความจริงใจให้ความรักภักดีแต่ว่าผู้ชายคนนี้กลับ โกหกหลอกลวงไม่เคยให้ความรักที่จริงจังกับเราเลย
นี่ขนาดยังไม่ร้องนะพูดให้พี่ฟังเฉยๆเหมือนพี่ไปทำอะไรน้อง
งั้นอารมณ์พี่ไปต่อได้เลยครับมาฟังเพลงเขียนรักด้วยลอลิงนะครับคนสุดท้ายจากจังหวัดอ่างทองน้องฟ้าครับเชิญ
เชิญครับ
ดวงใจฉัน รักเธอ เป็นหนึ่ง แต่เธอไม่ซึ้ง ฉันไม่ใช่หนึ่งในดวงใจเธอ ฉันจริงใจ แด่เธอ เสมอ แต่ใจ ของเธอ ไม่เคยเสนอความจริงใจ ดวงใจฉัน รักเธอ ล้นปรี แต่ใจเธอสิ กลับมีลับลมคมใน รักจริงไม่มี ไม่มีให้ใคร เธอเว้นวรรครักฉันไว้ เธอแจกจ่ายใจไม่จริงใจเธอไม่แน่ชอบเปลี่ยนแปร แบ่งปัน กลับกลอกหลอกฉัน ใจเว้นวรรครักมากยิ่ง เธอไม่จริงใจแม้คนให้ใจรักจริง เธอเขียนรักใช้ลอลิง ไม่มีความจริงจากหัวใจ หลง รักเธอ เหมือนเจอคนใจบอดเรือรักต้องจอด ไปไม่รอดต้องแก้ไข ไว้ใจคนง่ายต้องจนหัวใจ ต้องเว้นวรรครักไว้ ก่อนจะสายเกินกา
โอ้โห
หนูจ๋าเคยมีแฟนไหมหนู เคยมีแฟนไหม
ทำไมครับพี่ทำไมอย่างนั้นครับ
ไม่เหมือนชีวิตอกหักมาซ้ำแล้วซ้ำซาก คือเธอแบบร้องเพลงเหมือนแบบเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตด้านนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ถามจริงเคยมีแฟน
เคยอกหักไหมไม่เคยใช่ไหมครับ
หน้าตาสวยไม่น่าอกหักหรอกถ้าผู้ชายทิ้งหนูนี่ผู้ชายคนนั้นโง่มากนะพี่จะบอกให้ พี่เห็นหน้าหนูแล้วพี่อยากจะกลับไปเอามีดแทงเมียให้ตาย
ไม่จริงๆเคยเอาไปแทงแล้วไม่ตายนะฮะ
พี่เคยแทงแล้วแต่เมียพี่หนังเหนียวมาก จริงๆ
เอา
เนื้อย่นเข้าไปเลยตามมีด
พอแล้วพี่ก็ดูอยู่ เอากรรมการ
ครับ
ต้นหอมฟังแล้วเป็นไงคะ
ฟังแล้วอินมากค่ะพี่ไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะได้ถ้วยกลับไปหรือเปล่าแต่อนาคตหนูมีโอกาสเป็นนักร้องสูงมากอีกนิดเดียวพี่ว่าคราวหลังใส่ตุ้มหูให้เล็กกว่านี้นิดนึงนะ
เดี๋ยว ไปของน้องก็อันนี้และของแกไม่ดีกว่าเหรอ
พี่ว่าพี่เอามาใหญ่แล้ว
ทำไมต้องมีคู่แข่ง
แต่ perfect มาก
perfect นะไม่มีที่ติ
โอเคครับ
พี่แอดครับ
ครับน้องฟ้ายังรักษามาตรฐานดีนะนี่ดึกขนาดนี้แล้วนะเสียงไม่มีตกเลยพลังยังยอดเยี่ยมถ่ายทอดอารมณ์ก็ดี บอกได้เลยว่าถ้า น้องฟ้าไม่เป็น1 ใน 3ของรอบชิงเงินล้านรอบต่อไปถือว่าโชคร้าย
ถือว่าโชคร้าย
ผมนึกว่าพี่แอดจะบอกว่าถ้าน้องฟ้าไม่เป็น1 ใน 3ของฤดูกาลหน้าพี่ไม่มาเป็นกรรมการโอ้โห
ใครจะตัดอนาคตตัวเองขนาดนั้นบ้าง เอาพี่ตั๊กว่าไงฮะ
เพลงนี้เพิ่งได้ฟังเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะเพลงเขียนเสือให้วัวกลัว
เขียนรักตัวลอลิงฮะ
ค่ะคือเป็นคนที่ร้องเพลงใช้เทคนิคการร้องดีนะยอมรับเลยรู้จักการเล่นเสียงรู้จักแบบว่าอารมณ์เขาทำสมาธิรู้เลยว่าเขาทำสมาธิก่อนที่จะร้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆรู้จักคำว่าสมบูรณ์ไหมลูก เขียนยังไงบอกเลย
เดี๋ยวไปถามเขาหลังไปก็ได้
หมดเวลาแล้ว
สมบูรณ์
สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติอีกแล้ว
พี่ไก่เชิญพี่ไก่
คนหนึ่งที่ทำให้พี่ฟังเพลงแล้วหัวใจเต้นแรงนอกจากน้องฟ้าก็คือน้องพึ่ง น้องฟ้าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้พี่ฟังแล้วหัวใจพี่เต้นแรงรู้สึกมันถึงอารมณ์พี่จริงๆต้องบอกว่านี่คือการร้องเพลงโดยใช้จิตวิญญาณจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่ชม Kik Duu อยู่คาเตียงไหลแหมแม่โหอีไก่วกแปลว่า โหมาเร็วๆแล้วให้โหวตน้องฟ้าเยอะๆ
<laughs>
กรรมการถึงขั้นออกแรง นึกคำภาษาจีนไม่ออกใช่ไหมโหวตว่ายังไง
เชิญคุณชมพู
คุณชมพู
ถามว่าสมบูรณ์เขียนยังไงนี่หมายถึงการร้องหรือรูปร่าง
นั่น
สมบูรณ์มาก ไม่มีอะไรจะบอกครับ
ไม่ติเลย
มีแต่ว่า โหพี่ร้องอย่างนี้ติเดี๋ยวผมก็ได้โดนเขาตุ๊บเอา
อ๋อน้องโปรเฟกก็ว่างั้น
น้องฟ้าครับน้องฟ้า รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับแล้วก็พี่แนะนำว่า
ทำไมฮะ
ดูแลสุขภาพกับรูปร่างนิดหนึ่งเตรียมตัวเป็นศิลปินได้เลยครับ
โอ้โห
ร้องขนาดนี้
พี่กิ๊ก
ไม่ได้เป็นศิลปินก็ใจร้ายแล้วครับ
ผมเบื่อน้องเขาแล้วอะมา
ทำไม
3-4 ครั้งคอมเมนต์เหมือนกันหมดทุกครั้งเลยแบบนี้หมดเลย
ใช่ส่วนใหญ่
มาตรฐานไม่มีตกเลย
ครับส่วนใหญ่จะคอมเมนต์เรื่องรูปร่างนะฮะ
<laughs> การร้องนี่ไม่มีใครหาที่ติเจอว่าจะไปว่าเขาตรงไหนดี
ก็เลยต้องติเรื่องพวกนี้แทนนะครับแต่พี่ก็เห็นด้วยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยกับกรรมการรู้สึกแบบเดียวกันต้องพิมพ์2แล้วก็ส่งเข้ามาที่ 4777666 เธอถึงจะเป็นผู้ชนะในวันนี้แต่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้ฟังหนองคาย
ยัง ใช่น้องคายนะน้องหนุ่มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเสียงดีเหมือนกันนะ
หนองคายน้องหนุ่มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังครับ
ท่านชายครับวันนี้บรรยากาศให้มากเลยท่านชายจะพาผมไปชมอะไรดีครับ
อย่ามาตลกนะบ่าวบ๊วย วันนี้ฉันจะพาบ่าวบ๊วยไปพบกับร้านกาแฟแห่งแรกของเมืองไทย
ในช่วงยามาฮ่า
ยามาฮ่าชิมชม
ชิมชมแชร์
โอ้ยอย่ามาตลกสิ
โอ้โหเปลี่ยนอารมณ์
แล้วตอนนี้เราสองคนนะครับก็อยู่กับเจ้าของร้านกาแฟนรสิงห์แล้วนะครับคุณเพยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่มาของร้านกาแฟนรสิงห์เนี่ยมันมีที่มายังไงครับ
ร้านกาแฟนรสิงห์ค่ะเป็นร้านกาแฟแห่งแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงที่ยังคงเอกลักษณ์ในกาแฟนรสิงห์แบบแต่ก่อนไว้อยู่ฮะ
ก็คือเราพยายามจะหาอาหารที่ทานกันในสมัยนั้น อันแรกนะคะเป็นขนมปังปิ้งนะคะ ชุดขนมปังปิ้งหมูเค็มนะคะ
คือนี่นะฮะ
อันนี้เป็นหมูเค็มสูตรโบราณนะคะ แล้วก็ทานคู่กับพริกขิงปลาดุกฟู
คนที่มาทานกาแฟที่นี่ให้การตอบรับดีไหมฮะเขาชอบกันไหมฮะ
ก็ดีนะเขาชอบนะคะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมสวยมากค่ะ แล้วก็วังด้วย
ใครที่อยากจะมาทานกาแฟเขาบรรยากาศเก่าๆที่ไม่มีร้านกาแฟร้านไหนเหมือนก็ต้องที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเพยนะครับที่มาคุยถึงเรื่องราวของที่มาของร้านกาแฟนรสิงห์นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ทางรายการของเรานะครับมี gift set จากยามาฮ่ามอบให้กับคุณเพยด้วยนะครับครับ
และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับในช่วงยามาฮ่าชิมชมแชร์